สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอรอำนวยคำเนตรดำนะคะ นักวิชาการพาณิชย์ชำนาญการค่ะ มาจากสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสระแก้วค่ะ วันนี้ท่านพาณิชย์จังหวัดสระแก้วได้มอบหมายให้มาตรวจสอบการจำหน่ายหน้ากากอนามัยนะคะ วันนี้เดินทางมาที่ร้านยิ่งเจริญเภสัชค่ะ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะคะ ไม่ทราบทางร้าน
ขายหน้ากากนะคะ จะมีแบบสามชั้นนะคะ อันนี้จะเป็น ราคา เก้าสิบห้า บาทค่ะ แล้วก็จะเป็นอันนี้จะเป็นของไทยค่ะ สีเขียวราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ของเด็ก หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ
โอเคค่ะ
ไปปิด
ขายยกกล่องใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะขายยกกล่องค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะ วันนี้สำนักงานนะคะก็มามอบประกาศนะคะ ก็แจ้งเตือนนะคะ ให้ปิดป้ายแสดงราคานะคะ ซึ่งทางร้านก็แสดงราคาชัดเจนนะคะ คือถ้าไม่ปิดป้ายก็มีโทษปรับหนึ่งแสนเนาะ แต่ว่าถ้าจำหน่ายหน้ากากทางการแพทย์เกินชิ้นละสองบาทห้าสิบก็มีโทษจำคุกไม่เกินห้าปี ปรับไม่เกินหนึ่งแสนหรือถ้าพบการกักตุนก็โทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปี หรือปรับไม่เกินหนึ่งแสนสี่หมื่นบาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณทางร้านนะคะ ที่ให้ความร่วมมือในการตรวจสอบในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ